ทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เข้าสวนพริก เก็บ เก็บพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูกำลังติดเม็ดเต็มต้นเลย โอ้ กิ่งนี่ออกมาหลาย ค่อยๆเก็บ เก็บเร็วเก็บแรงเขาก็ ทั้งดอกก็หลุด ทั้งเม็ดเล็กๆก็หลุด กิ่งก็หัก ค่อยๆประคอง ทะนุถนอม บ่อยากให้กิ่งเขาหัก บ่อยากให้ดอกเขาหลุด เพราะว่าต้องรอเม็ดแก่ เม็ดในรุ่นต่อๆไปอยู่ บำรุงต้น บำรุงดินให้เขาติดลูกติดเม็ด ติดดอก เพื่อที่สิได้เก็บตลอดทุกๆเดือน ทุกๆอาทิตย์ โอ้ นี่ก็ออก เก็บเร็วบ่ได้เลย ต้องประคองใจเย็นๆ ใช้เวลาโดนเก็บแต่ละต้น เพราะว่าพริกเป็นกิ่งเล็กๆน้อยๆ เก็บแต่ละกิ่งดู เพราะว่าเม็ดเขาสิซ่อนอยู่ตามใบ มองบ่เห็นมองผ่านก็สิคล้ายๆใบเขียวๆ เพราะว่าบ่ได้ปล่อยให้แดง ปล่อยให้แดงนี่ก็สิ นกก็สิลงมาจิก พอแต่แก่เม็ดเขียวๆเขาก็เก็บก่อนนก ผมก็เอาใส่มือห้อยใส่แขนไว้ บ่ได้ย่างไปย่างมา ปิดแล้วก็เอาใส่ถุงสิเลย มีอีกหลายต้นอยู่นี่ นี่เพิ่งต้นแรก เพราะว่าพริก มะเขือ ใช้เวลาในการเก็บนาน เพราะว่าค่อยๆประคอง เก็บเร็วเก็บแรงกิ่งเขาก็หัก ดอกเขาก็หลุดก็ร่วง ทั้งเม็ดเล็กเม็ดอ่อนเขาก็ยังขึ้นมาซ้อนๆกันอยู่ ถ้าหลุดลงไปร่วงลงไปก็แทนที่เฮาสิได้อีก มันก็หลุดไปเลย อืม เม็ดเล็กเม็ดน้อย ขนาดประคองอยู่ก็ยังหลุดออกมา ประคองอยู่ดิ หนูสวน หอมแล้วก็เผ็ด ใส่ต้มยำ ใส่ต้มเล้ง คักเลยล่ะ บางคนก็ขาดพริกบ่ได้ กินพริก โดยเฉพาะพริกขี้หนูสดๆ กินเป็นเม็ดเป็นเม็ด บางคนก็บอกเรียกน้ำย่อย ต้องกินเผ็ดๆซะก่อน จึ่งค่อยกินข้าวอย่างอื่น ต้องมีพริกกินก่อน ให้มันเผ็ดๆ เรียกน้ำย่อย เรียกจี๊ดจ๊าด นี่เก็บสดๆจากต้น เก็บไปขึ้นแผง เอาไปวางไว้ลูกค้าก็แย่งกันเลย เพราะว่ามันเป็นพริกสดจากสวน บ่แม่นพริกตลาด ของที่เอาไปขึ้นแผงแต่ละอาทิตย์ก็เป็นของจากสวนสดๆ มีหลากหลายหลายอย่าง บางอย่างก็ได้เยอะ บางอย่างก็ได้น้อย ขึ้นอยู่กับแต่ละอาทิตย์ แต่ว่าเป็นของจากสวนทั้งหมด ลูกค้าก็เลยมารอ รอของจากสวน ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้ง เจอกันอาทิตย์ละครั้ง เช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงเช้า เบิดแล้วหมดเลย ไผมาก่อนได้ก่อน หมดเวลาก็คือหมด เก้าโมงคือหมดเวลา ถึงเวลาเก้าโมงหมดเวลาขาย เพราะว่าตลาดก็ต้องมีพ่อค้าคนใหม่เขาเข้ามาแทนต่อ ได้เวลาเท่านั้นอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าเวลาอื่นๆก็เป็นพ่อค้าคนอื่นเขาเข้า ช่องทางหาทรัพย์ มี มี มีเวลาตีห้าถึงเก้าโมงวันอาทิตย์ วันธรรมดาเราก็ผลิต ผลิตของที่อยู่ในสวนให้มันมีคุณภาพ เพื่อที่จะเอาไปมอบให้ผู้ซื้อได้ของที่ดีมีคุณภาพ มีประโยชน์ปลอดภัยปลอดสารเคมี อวบกรอบสดๆจากสวน จากมือมือคนปลูก ถึงมือผู้ซื้อ ทุกอาทิตย์เรามีนัดกัน เรามาเจอกันทุกอาทิตย์ที่ตลาด บางคนก็มาสวน มาสวนนี่มาเก็บเอาเลย สวนผักก็ตัดเองเลยกันมาสวน อยู่ตลาดนี่ตัดไปให้ ล้างไปให้แพ็คเรียบร้อย แต่หันมาสวนนี่มาตัดเอาต้นนี้ติดลูกหลายเด้อนี่ใช้เวลานานเด้อต้น อีกมุมนี่นี่ติดลูกเยอะเลย ทำเร็วบ่ได้ ทำเร็วก็หลุดทันที ค่อยๆบิดค่อยๆใส่แขนยังบ่ได้ย่างไปย่างมา เก็บแล้วก็เอาใส่ถุงเลย ถุงพลาสติก แยก แยกชนิด มันสิมีพริกขี้หนู พริกจินดา พริกยอดสนต้องแยก แยกแต่ละชนิดคนละถุง มีหลายชนิดอยู่ในที่ลงไว้ แดงจินดาก็มี ก็ใส่อีกถุงหนึ่ง บ่ได้รวมกัน แยกประเภทออก นี่กำลังเก็บพริกขี้หนูอยู่ เก็บพริกขี้หนูแล้วก็สิไปเก็บแดงจินดา เก็บยอดสน เป็นพริกสดๆจากสวน แล้วก็สิเก็บมะเขือ มีมะเขือเจ้าพระยา มีมะเขือลายคางเต่า มีมะเขือ มะเขือสดิ้งก็มี ที่ลูกเล็กๆที่ติดลูกเป็นลายๆ เขาบอกมะเขือสดิ้ง เป็นต้นเล็กๆแต่ออกติดลูก รับประทานกรอบแซ่บ มะเขือเหนียวก็มี มีมะเขือเหนียวต้นหนึ่งอยู่หน้าสวนน่ะ ขึ้นสูงแล้วเดี๋ยวนี้สูงท่วมหลังหลังคาโรงจอดรถอะ เวลาเก็บต้องใช้บันไดขึ้น ปีนขึ้นไปเก็บ มะเขือต้นนี้สูงแท้ ยังบ่หยุดสูงยังสิสูงขึ้นไปเรื่อยๆ มีลูกใหญ่ลูกเท่ากำปั้น จะเป็นมะเขือเหนียว อยู่หน้าสวน หน้าโรงจอดรถ มะเขือ มะเขือต้นสูง ได้ใช้ไม้สอย ไอ้ที่เก็บนี่ต้องเอาบันไดไปขึ้น ใช้บันไดขึ้นไปเก็บ อยู่หน้าสวน มีอยู่ต้นหนึ่ง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่ง เม็ดใหญ่ดี เก็บเร็วบ่ได้ ใจเย็นๆแล้วนี่ อยากได้เร็วอยู่แต่ผลเสียมันก็คือกิ่งหัก ลูกอ่อนๆก็หลุดออก อยากเร็วอยากไวอยากเสร็จไวอยู่ แต่ลูกมันออกกิ่งมันหลุดเสียดาย มีช่อดอกนำ มีเม็ดอ่อนนำ ซ่อนอยู่ใต้ใบนี่ก็หลายเด้อ กิ่งนี่ ต้องไล่เป็นทีละกิ่งละกิ่งเลย นี่ ไอ้ต้นต้นแรกนี่ ยังบ่ทันได้ไปต้นอื่นเลย นี่ก็กำลัง ดินบ้านนากำลังเก็บพริกอยู่ทุกคน เก็บพริกอยู่ในสวนนี่ เพราะว่าต้องเตรียม ของที่สิไป ขึ้นแผงวันอาทิตย์ พวกพริกนี่ใช้เวลานานก็เลยเก็บก่อน เตรียม ของที่สิไปขายวันอาทิตย์จะเตรียมสามวัน แต่วันพฤหัส วันศุกร์วันเสาร์ เตรียมของที่สิ ไปขายในวันอาทิตย์ พริกนี่ ใช้เวลาการเก็บนาน หลายชั่วโมงกว่าสิเก็บได้แต่ละต้น เพราะว่ามัน ออกลูกดกเม็ด เต็ม เก็บเร็วก็บ่ได้ เก็บเร็วกิ่งเขาก็สิหัก นี่ ทั้งดอกทั้งเม็ดเล็กๆน้อยๆ เก็บอยู่ เป็น ซ้อนๆกันอยู่ ที่เข้ามาเบิ่ง ช่องของดินบ้านนาแล้วก็ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามนี่เด้อ ดินบ้านนาก็กำลังเปิดช่องใหม่ เฮ็ดสวนไปนำ คลิปก็กำลังศึกษา ใช้ โทรศัพท์ในการถ่ายทำ ยัง ตัดต่อก็ยังตัดต่อบ่ทันได้เป็นอยู่ ลงคลิปยาวก็ ลงบ่ได้ยาว บางมื้อก็ ถ่ายบ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ ข้อมูลเต็ม ก็ถ่ายบ่ได้ บางวันก็ โทรศัพท์ก็ชาร์จบ่เข้า แก้ไขกันไปถ่ายกันไป เฮ็ดด้วยใจรักทุกคนเอ้ย ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามนี่เด้อ